ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันในช่อง Fern Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาสอนทำชุดขายนะคะ ในแอป ZEPETO แบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากน้องๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
เราจะมาแนะนำแอปที่ใช้แต่งรูปก่อนนะคะ พี่จะใช้เป็นแอป ibisPaint นะคะ น้องๆก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ได้เลยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ให้น้องๆเข้า Google นะคะ และก็พิมพ์คำว่า ZEPETO Studio ค่ะ พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะคะ ให้น้องๆนะคะ สังเกตที่ สาม จุดด้านบนนะคะ แล้วกดเข้าไปค่ะ เปลี่ยนเว็บไซต์ให้เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ อ่า พอเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เราจะเห็นตัวแรกเลยนะคะ กดเข้าไปตรงตัวแรกเลยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะให้เรากรอกอีเมล อ่า เกมของเราเข้าไปนะคะ เราก็กรอกอีเมลเข้าไปค่ะ แต่พี่จะขอข้ามการกรอกไปก่อนนะคะ อ่า พอเราใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านเรียบร้อยนะคะ มันก็จะเด้งมาให้เราหน้านี้เลยนะคะ ก็ให้น้องๆนะคะ กดไปที่สร้างไอเทมเลยนะคะ พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าหลากหลายให้เราเลือกทำชุดกันเลยนะคะ จะมีถุงเท้าอะไรมากมายเลยนะคะ จะมีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบไม่ฟรีนะคะ อ่า สมมุติว่าเราจะใช้ตัวนี้นะคะ ก็กดเข้าไปค่ะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ให้น้องๆกดดาวน์โหลดด้านบนนะคะ กดเข้าไปเลยจ้า อ่า พอเราดาวน์โหลดรูปภาพมาเรียบร้อยนะคะ ให้เราเข้ามาในไฟล์เรานะคะ กดไปที่รายการดาวน์โหลดค่ะ จะอยู่อันแรกนะคะ ให้เรากดเข้าไปค่ะ อันที่สองค่ะ ให้น้องๆนะคะ กดไปที่โฟโต้นะคะ เสร็จแล้วให้น้องๆกดแชร์ไปที่ Messenger นะคะ น้องๆจะส่งให้ใครก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วบันทึกภาพนั้นมาค่ะ แล้วเราก็มาแต่งรูปกันเลยค่ะ เราจะแต่งรูปในแอป ibisPaint นะคะ ให้เรากดบวกค่ะ กดนำรูปภาพเข้าค่ะ กดอันแรกค่ะ โอเคค่ะ อ่ะ พี่จะทำให้ดูง่ายๆก่อนเลยนะคะ พี่จะเอาเป็น อ่า สีชมพูก็แล้วกันนะคะ ตัวสีนี้ก็จะแล้วแต่น้องๆนะคะ ว่าน้องๆจะแต่งเป็นสีแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ แต่ว่าพี่จะเอาเป็นแบบง่ายๆให้ดูก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วให้น้องๆกดลูกศรตรงขวามือเลยนะคะ ให้กดคำว่าบันทึกเป็น พี เอ็น จี เลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาหน้าเดิมของเราค่ะ แล้วก็กดอัปโหลดด้านล่างเลยนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้น้องๆกดคำว่าไฟล์ค่ะ แล้วก็ไปเอารูปที่เราแต่งเมื่อกี้นะคะ เข้ามาค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็กดตกลงตรงขวามือด้านบนเลยนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะมาหน้านี้ให้เรานะคะ เราก็ต้องรอก่อนนะคะอ่ะ พอมันมาแล้วนะคะ ให้เราเขียนชื่อสินค้าของเรานะคะ พี่จะเขียนว่า อ่า ที่คาดผมก็แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วให้เรามาใส่ราคาค่ะ จะมีหลากหลายราคานะคะ สอง สาม สี่ ห้า มีหมดเลยค่ะ แล้วแต่น้องๆจะเลือกราคาไหนนะคะ ถ้าเสร็จแล้วให้เรา กดไปข้างบนนะคะ ดูข้างบนมันจะมีคำว่าส่งตรวจสอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดคำว่าส่งตรวจสอบเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการทำชุดขายในแอป ZEPETO นะคะ เราก็ต้องรอให้เขาตรวจสอบประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ หรือว่าน้อยหรือมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เราก็ต้องรอเขาตรวจสอบก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามพี่ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ